ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาดู MV ใหม่ของ BNK นะคะ ก็คือ Heavy Rotation นะคะ คือจริงๆแล้วเราสารภาพก่อนนะคะว่าเราได้ดูไปก่อนแฟนนะคะ ประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะคะ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยอดใจไม่ไหวนะคะ อดใจที่จะรอดูพร้อมกันไม่ไหวนะคะ วันนี้ก็จะมาดูพร้อมกันนะคะว่าแฟนคนญี่ปุ่นคิดยังไงกับ Heavy Rotation นะคะ
เย้ I need you I love you だんだん届く愛しさは
I love you. Love you. Heavy Rotation
heavy rotation ハイテンション
นะคะ คือน้องเจนเป็น center นะคะ ก็คือน่ารักมากนะคะ
น่ารักนะครับเก่งมากครับ
เขาเป็นคนชอบแบบเด็กผู้หญิงที่ช้าๆ คือน้องเจนเนี่ยที่เมืองไทยเขาจะเรียกน้องเจนว่าสล็อตเหมือนกันเลย เหมือนกับชื่อช่องเรานี่แหละ เรียกว่าสล็อตเพราะว่าน้องเจนเป็นคนที่แบบตอบช้าๆ ทำช้าๆ แบบเนี้ย
อ๋อ
เป็นธรรมชาติ
ค่ะค่ะ
หรือแบบ MV นี้ดูแล้วมันก็เลยเป็นธรรมชาติมากนะคะ ก็อีกท่อนในเพลงนี้นะคะ ท่อนที่ชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นท่อน คือ I want you I need you มันก็มีในของญี่ปุ่นอยู่แล้วเนาะ แต่ท่อนที่แบบเราชอบจริงๆก็คือท่อนปุปะดังเสียงป๊อปคอร์นน่ะ
ค่ะค่ะปึ๊บปั๊บเสียงก่อนเนาะ ポップコーンが弾けるように月という文字が踊るだね。
ท่อนนี้แบบว่า
ค่ะค่ะ
ท่อนนี้คือฟังภาษาญี่ปุ่นแล้วแบบจำไม่ค่อยได้นะของเรา
อ่าค่ะค่ะ
คือไม่ค่อยได้ติดหู แต่พอฟังของภาษาไทยแล้วรู้สึกแบบมันเด่นขึ้นมาเลยอะ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ BNK นะคะ
กำลังใจให้นะครับ ครับผม
<laughs> ค่ะ ก็รอฟังผลงานต่อไปนะคะ ก็ครั้งหน้าก็อยากดู เดี๋ยวน่าจะมี MV ของน้องไข่มุกเป็น center อีก ก็เดี๋ยวจะรอดูนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ